โอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้โหเก่งมากเก่งมากเออวิ่งเลยเหรอลูก เก่งมากๆเลย เออเก่งมากๆเลยลูก เอาเอาเอากระโดดไปนู่นละ แน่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  แน่ถ้ามันเก่งใส่เขาน่ะถ้ามันเก่งใส่เขาน่ะ แม่เกียงทำที่กั้นใหม่แล้วนะคะ กั้นไม่ให้น้องข้าวสวยล้มเจ็บ เนี่ยค่ะด้านข้างค่ะ เนี่ยกั้นไว้แล้วนะ วิ่งเร็ววิ่ง <laughs> ค่อยๆเดินนะลูกไม่ต้องวิ่งนะอ่าเดินเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ลุกลุกลุกขึ้นลูกลุกขึ้นเออเก่งมากเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก จะเล่นกับเขาเอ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 ากระโดดใส่เขาเลยเอา เอา โอ้ยเก่งจริงๆข้าวสวยเนี่ย เออ เก่งมากเลย กระโดดไปแบบไม่กลัวเจ็บเลยนะกระโดดใส่เขาเล่นกับเขาเนี่ย ดูสิดูสิ อืม นอนละ เก่งมากเก่งมากเดินไป เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูก เห็นไหมจะกระโดดใส่เหมือนเขาน่ะ ดูท่าน่ะ เก่งมากๆ เก่งมากค่ะลูก เก่งมากค่ะ โอ้ย เก่งมากค่ะลูก โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เออ พอแล้วแหละ ฝึกไป นวดไป สักวันหนึ่งหนูต้องทำได้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สักวันหนูต้องทำได้ค่ะ เอา <laughs> สะกิด สะกิด สะกิดข้าวตัง เล่น เฮ้ย เขาตังเบาๆลูก เขาตังเบาๆลูก เขาตังเบาๆ เบานะลูกนะ ตังเบา ตังไม่ได้ เล่นกันนะคะ ไม่เจ็บนะ อ่า อ่า มาสิ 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 เข้ามาสิ เดี๋ยวเจ้าแม่มือตบอะ มาสิ ไวมาก แบบนี้ทุกวัน <laughs> ลูกบ้านนี้ เวลาจะเข้าอุโมงค์กระโดดเข้ากันแบบนี้ <laughs> เออ เก่งจริงๆ ขอบคุณครับ